ปี 2569 เนี่ยนะครับกำลังจะเป็นปีที่วงการข้าวโพดไทยต้องจารึกไว้เลย เพราะว่ากติกาการเล่นกำลังจะเปลี่ยนไปทั้งหมด คำถามสำคัญที่อยู่ในใจของทุกคนเลยตอนนี้ไม่ว่าจะเกษตรกรหรือโรงงานก็คือ ในเกมใหม่เนี่ยการปลูกข้าวโพดยังจะคุ้มค่ากับการลงทุนอยู่ไหม หรือจะกลายเป็นความเสี่ยงที่สูงเกินไป วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ คำถามนี้สำคัญมากจริงๆครับ เพราะถ้าตัดสินใจพลาดไปเนี่ยมันหมายถึงต้นทุนมหาศาลเลยนะครับ เราเลยจะมาแกะบทวิเคราะห์จากนักกลยุทธ์การตลาดกันแบบชัดๆ เลยว่าอะไรคือโอกาส อะไรคือความเสี่ยง เพื่อพี่น้องเกษตรกรที่กำลังวางแผนอยู่ หรือบริษัทที่กำลังคิดจะขยายพื้นที่ส่งเสริม จะได้ตัดสินใจได้แม่นยำที่สุด และให้ได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ เราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลย เริ่มจากภาพรวมตลาดใหม่เป็นยังไง ไปดูตัวเลขราคา ต้นทุน จากนั้นจะเจาะลึกเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย คือกฎห้ามเผาที่จะมาเปลี่ยนเกม แล้วค่อยมาดูว่า แล้วสูตรสำเร็จสำหรับเกษตรกรคืออะไร และสุดท้ายครับ เราจะได้คำตอบกันครับว่า ตกลงแล้วจะปลูกดีหรือไม่ เอาละครับ มาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย เรามาฉายภาพให้เห็นกันก่อนว่าตลาดข้าวโพดในปี 2569 เนี่ย หน้าตาโดยรวมมันเป็นยังไง มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษบ้าง ต้องบอกว่าธีมหลักของปี 2569 เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องราคาที่พุ่งสูงปรี๊ดเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่มันคือปีแห่งการปรับตัว เพื่อหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างข่าวดีก็คือต้นทุนที่ลดลง กับอีกด้านหนึ่งก็คือกฎเหล็กข้อใหม่ที่เข้มงวดมากๆ และจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรของเราไปเลย โอเคครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องสำคัญที่สุดกันดีกว่า เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละครับ เรามาเจาะลึกกันที่ตัวเลขราคาและต้นทุนกันเลยดีกว่า ว่ามีข่าวดีข่าวร้ายอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ต้องเข้าใจนะครับ คือภาพของตลาดโลกกับตลาดไทยเนี่ยมันต่างกันคนละขั้วเลย คือในขณะที่ราคาโลกมีแนวโน้มจะลดลง เพราะผลผลิตจากอเมริกากับบราซิลออกมาเยอะมาก แต่ราคาในบ้านเรากลับคาดว่าจะยังนิ่งๆ ทรงตัวได้อยู่ ซึ่งก็เป็นเพราะว่ามีมาตรการของภาครัฐเข้ามาช่วยพยุงไว้นั่นเองครับ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นชัดเลยครับ ตลาดโลกอาจจะเจอลบไปถึง 7%แต่สำหรับเกษตรกรไทยเรายังมีเหมือนตาข่ายความปลอดภัย จากกลไกของรัฐคอยรองรับอยู่ทำให้ราคายังค่อนข้างมีเสถียรภาพครับ แล้วราคาเป้าหมายจริง ๆ ล่ะ อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเป็นข้าวโพดแห้งหน้าโรงงานนะครับ ความชื้น 14.5%ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 9 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนราคาหน้าไร่ที่เป็นข้าวโพดสดความชื้น 30%ก็จะอยู่ราวๆ 7 บาทถึง 7 บาท 5 สตางค์ครับ ตัวเลขพวกนี้คือฐานที่เอาไปใช้วางแผนการเงินกันได้เลย แต่มีจุดหนึ่งที่ต้องดอกจันตัวโตๆไว้เลยครับ คือช่วงเดือนกุมภาถึงสิงหา จะมีการเปิดนำเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านข้อตกลงอาฟตาหรือเขตการค้าเสรีอาเซียน ซึ่งตรงนี้แหละครับที่จะมีข้าวโพดราคาถูกเข้ามาในตลาด แล้วอาจจะกดราคาในประเทศให้ตกลงชั่วคราวได้ เพราะฉะนั้นการวางแผนเรื่องจังหวะการขายให้ดีๆ นี่กลายเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เอาล่ะ พักเรื่องที่ต้องระวังกันไปแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งข่าวดีล้วนๆกันบ้างครับ นั่นก็คือเรื่องของต้นทุนการผลิตที่มีแนวโน้มว่าจะลดลง ข่าวดีมากเลยครับ คือราคาปุ๋ยเคมีโดยเฉพาะตัวยูเรียที่เป็นต้นทุนหลักของเราเนี่ย คาดว่าจะลดลงได้ถึง 1.5 ถึง 2%เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นเพราะว่ากำลังการผลิตในตลาดโลกมันเริ่มนิ่ง และจีนก็ส่งออกมากขึ้น ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับเกษตรกรแล้วเนี่ย โอ้โห นี่คือกำไรที่เพิ่มขึ้นมาเห็นๆเลย เอาละครับ เรามาถึงหัวข้อที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดของวันนี้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่ปัจจัยหนึ่งนะครับ แต่มันคือตัวเปลี่ยนเกมของจริง ที่จะตัดสินอนาคตของทุกคนในวงการข้าวโพดไทยเลย นั่นก็คือกฎเหล็กเรื่องการเผาครับ กติกาใหม่นี้มีชื่อเรียกตรงๆเลยครับว่าข้าวโพดไม่เผา และนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2569 เป็นต้นไป กฎนี้จะไม่ใช่แค่คำแนะนำอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือข้อบังคับที่จะถูกนำมาใช้อย่างจริงจังและเข้มงวดที่สุด ทั้งจากฝั่งภาครัฐและจากโรงงานที่รับซื้อเองเลยครับ และนี่คือจุดที่อนาคตของคนปลูกข้าวโพดจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทางอย่างชัดเจนเลยครับ ทางรอดกับทางร่วง คือถ้าเป็นแปลงที่ยังเผาอยู่ ก็จะเสี่ยงมากที่จะโดนกดราคา หรือที่แย่ที่สุดเลยก็คือ โรงงานไม่รับซื้อ คือขายไม่ได้เลย ส่วนอีกทางคือแปลงที่ไม่เผา โอ้โห อันนี้จะกลายเป็นที่ต้องการของตลาด ขายได้ราคาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน ผมขอย้ำตรงนี้ดัง ๆ เลยนะครับว่าใบรับรองต่างๆ ที่ใช้ยืนยันว่าแปลงของเราปลอดการเผา อย่างเช่น ใบรับรองแกปที่เป็นมาตรฐานการเกษตรที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือพาสปอร์ตเลยครับ ถ้าไม่มีพาสปอร์ตเล่มนี้ข้าวโพดจากไร่ก็ไม่สามารถเดินทางเข้าสู่ตลาดได้ จบเลยครับ พอรู้กติกาใหม่ รู้สภาพตลาดแบบนี้แล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วจะทำยังไงล่ะ เราจะวางแผนยังไง เพื่อที่จะเอาชนะในเกมนี้ให้ได้ มาดูกันต่อเลยครับ นักกลยุทธ์การตลาดเขาสรุปสูตรง่ายๆ ที่จำได้ขึ้นใจเลยสำหรับการรับมือตลาดปี 2569 เขาเรียกสูตรนี้ว่า 3 ลด 1 เพิ่มครับ สูตรนี้มี 4 เสาหลักง่ายๆ ครับ คือ 1. ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น 2. ลดความเสี่ยงจากการทำผิดกฎ 3. ลดการลงทุนในพื้นที่ที่ผลผลิตไม่ดี และ 4. ข้อนี้สำคัญมาก คือเพิ่มพันธมิตรทางธุรกิจ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อเลย และนี่คือแผนปฏิบัติการ 3 ลด 1 เพิ่มที่เอาไปใช้ได้จริงเลยครับ 1. ลดต้นทุนก็คือจัดการเรื่องปุ๋ยให้ฉลาดขึ้น ใช้เท่าที่จำเป็น 2. ลดความเสี่ยง อันนี้ต้องทำทันทีเลยครับ คือเลิกเผา แล้วไปจัดการเรื่องเอกสารขึ้นทะเบียนกับทำใบรับรอง GAP ให้พร้อม 3. ลดพื้นที่เสี่ยง คือเปลี่ยนวิธีคิด จากเดิมที่จะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆ ให้มาเน้นเพิ่มผลผลิตในที่ดินเดิมของเราให้ได้มากที่สุด และสุดท้าย 4. เพิ่มพันธมิตร ก็คือการไปจับมือกับโรงงานหรือผู้ซื้อ เพื่อล็อกราคาและประกันว่ามีที่ขายแน่นอน
เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมทั้งหมดมาแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมาตอบคำถามที่สำคัญที่สุดที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกกันแล้วครับ
บทสรุปจากบทวิเคราะห์เนี่ย ผมว่ามันคมและชัดเจนมากเลยครับ เขาบอกว่าปี 69 ราคานิ่ง ปุ๋ยถูกลง กำไรพอมี แต่ใครเผาตอซัง จบเห่ครับ ชัดเจนนะครับ คือโอกาสทำกำไรเนี่ยมันยังมีอยู่ แต่มีเงื่อนไขสำคัญข้อเดียวเลย คือใครก็ตามที่ยังเผาอยู่ จะหลุดออกจากเกมนี้ไปเลย
เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าจะเสี่ยงปลูกดีไหม หรือจะกล้าขยายพื้นที่ส่งเสริมดีหรือเปล่า มันเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขราคาอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันขึ้นอยู่กับคำคำเดียวเลยคือ ความพร้อมที่จะปรับตัวเข้าสู่กติกาใหม่นี้ คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่ว่า พื้นที่ของคุณพร้อมหรือยัง แต่คือตัวคุณเองพร้อมสำหรับกติกาใหม่นี้แล้วหรือยัง